หากพูดถึงอาหารเช้าซีเรียลที่ตอบโจทย์ผู้ที่รักสุขภาพมากที่สุดก็คงต้องเป็นมุสลี่ยี่ห้อนี้อย่างแน่นอน ด้วยวัตถุดิบชั้นดีจากบริเวณตอนเหนือของอิตาลีใกล้เทือกเขาแอลป์นำมาปรุงอย่างใส่ใจผู้บริโภคมากที่สุด ด้วยการใส่น้ำผึ้งธรรมชาติแทนน้ำตาล จึงได้ความหอมหวานมากยิ่งขึ้นโดยไม่เสียสุขภาพ เสริมความอร่อยด้วยคอนเฟลกกรุบกรอบ และคุณประโยชน์จากผลไม้อบแห้งมากมาย ไม่ว่าจะเป็นลูกเกด กล้วย แอปเปิ้ลและแอปริคอตบอกเลยว่าได้ลองแล้วจะติดใจ สำหรับใครที่แพ้กลูเตนอาจมีความกังวลในการเลือกอาหารเช้าซีเรียล เพราะกลูเตนเป็นส่วนประกอบของอาหารหลายหลายอย่าง ซึ่งหากเลือกซีเรียลยี่ห้อนี้รับรองได้เลยว่าหายห่วงเพราะมีส่วนผสมหลักจากเมล็ดข้าวโพดและข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ดที่ปราศจากกลูเตนอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุจำเป็นมากมายที่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ และช่วยลดคอเลสเตอรอลมาในรูปแบบวงกลมรับประทานง่ายมีส่วนผสมของน้ำตาลเพียงแค่หนึ่งกรัมเท่านั้น แน่นอนว่าความอร่อยจะต้องมาคู่กับคุณประโยชน์ด้วย ซึ่งกราโนล่าสูตรนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากๆด้วยส่วนผสมหลักจากธัญพืชไม่ขัดสีอย่างข้าวโอ๊ตให้ความกรุบกรอบเคี้ยวเพลินมาพร้อมกับอัลมอนด์งาขี้ม่อนและเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่นอกจากจะช่วยเพิ่มรสชาติให้อร่อยยิ่งขึ้นแล้ว ยังอุดมไปด้วยโปรตีนและไขมันดี ให้ความหวานกำลังดีจากน้ำตาลไม่ขัดสีเพื่อสุขภาพ ทั้งยังปราศจากวัตถุกันเสียเหมาะสำหรับผู้ที่รักษาสุขภาพเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อพูดถึงอาหารเช้าซีเรียลใครๆก็ต้องนึกถึงพี่หมีโกโก้ที่ถูกปากทั้งเด็กและผู้ใหญ่ โดดเด่นด้วยรสชาติช็อกโกแลตแสนอร่อย ซึ่งตอนนี้ทางแบรนด์ก็ได้ปรับตัวซีเรียลให้เป็นรูปหมีสุดน่ารักด้วย ดึงดูดเด็กๆให้รับประทานได้ง่ายๆนอกจากความอร่อยและความน่ารักแล้ว ยังอุดมไปด้วยประโยชน์จากธัญพืชเต็มเมล็ดที่มีวิตามิน บี แคลเซียมและธาตุเหล็กทั้งยังให้พลังงานสูงเตรียมพร้อมกับกิจกรรมตลอดทั้งวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาหารเช้าซีเรียลกล่องนี้นอกจากจะให้ประโยชน์จากข้าวโพดแล้ว ยังมีคุณประโยชน์จากกล้วยที่อุดมไปด้วยวิตามิน เอ ซี บี หนึ่ง บี สอง และโฟเลตช่วยเพิ่มพลังให้แก่สมองและทำให้เกิดสมาธิและมีการตื่นตัวตลอดเวลา เพื่อเตรียมพร้อมในการเรียนและการทำงาน แถมเส้นใยในกล้วยและข้าวโพดยังช่วยในเรื่องของการขับถ่ายอีกด้วย อย่างไรก็ตามตัวคอนเฟลกเคลือบน้ำตาลมาด้วย เพื่อเพิ่มรสชาติให้หวานอร่อยหากใครที่ลดความอ้วนอาจจะต้องทานในปริมาณน้อยนะคะ ถ้าคุณกำลังมองหาอาหารเช้าแบบกราโนล่าที่มีส่วนผสมของธัญพืชที่เป็นประโยชน์มากมาย กราโนล่าตัวนี้ตอบโจทย์คุณได้ดีไม่น้อยเลยค่ะ เนื่องจากมีส่วนผสมของวัตถุดิบคุณภาพดีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นข้าวโอ๊ต อัลมอนด์ น้ำผึ้ง น้ำมันรำข้าว ลูกเกดและแครนเบอรี่ ซึ่งเป็นแหล่งรวมของใยอาหารและโปรตีน นอกจากนี้ยังมีรสชาติที่อร่อยกำลังดี ไม่หวานมากนักแถมยังเคี้ยวกรุบกรอบสามารถนำมาทานเล่นเป็นขนมขบเคี้ยวยามว่าง หรือนำมาทานกับนมและโยเกิร์ตเพื่อเป็นอาหารเช้าก็ได้ค่ะ หากคุณกำลังมองหามูสลี่ห่อใหญ่ราคาคุ้มค่าต้องลองมูสลี่ห่อนี้เลยค่ะเพราะห่อนี้มีขนาดใหญ่ถึงหนึ่งกิโลกรัมด้วยกัน นอกจากจะมีปริมาณสุดคุ้มแล้วยังมีรสอร่อยไม่หวานอัดแน่นไปด้วยสารอาหารครบครันจากเกล็ดข้าวโอ๊ต เกล็ดข้าวสาลี ลูกเกดซาวทาน่า คอนเฟลกบาเลทั้งเกล็ดข้าวสาลีกรอบ แอปเปิลแห้ง จมูกข้าวสาลี มอลต์สกัดและมะเดื่อโดยธัญพืชที่เหล่านี้ล้วนมีประโยชน์ต่อร่างกาย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนำมาทานคู่กับนมหรือโยเกิร์ตในช่วงเริ่มต้นวันใหม่ เอาใจคนชอบความกรุบกรอบด้วยคอนเฟลกตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งทำมาจากธัญพืชโฮลเกรนและข้าวสาลีเต็มเมล็ดหรือธัญพืชที่ไม่ผ่านการขัดสีใดๆนอกจากนี้ยังมีส่วนประกอบสำคัญของธัญพืชครบทั้งสามส่วนได้แก่เยื่อหุ้มเมล็ดเนื้อข้าวและจมูกข้าวอันเป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตใยอาหารวิตามินและแร่ธาตุส่วนรสชาตินั้นก็อร่อยไม่น้อยเพราะตัวคอนเฟลกเคลือบด้วยน้ำผึ้งเพิ่มรสชาติหวานทานง่ายเข้ากันกับรสของข้าวโพดได้เป็นอย่างดี เมื่อนำมาทานคู่กับนมหรือโยเกิร์ตยิ่งเพิ่มความอร่อยและทานได้ง่ายยิ่งขึ้น แมกกาเร็ตแบรนด์นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ผลิตภัณฑ์จากธัญพืชที่หลายคนไว้วางใจด้วยคุณภาพการผลิตที่ได้มาตรฐานและคัดสรรเฉพาะวัตถุดิบเกรดพรีเมียมมาใช้ในการผลิต อีกทั้งยังมีสินค้าให้เลือกอย่างหลากหลายรวมทั้งอาหารเช้าซีเรียลแบบมูสลี่มัลติห้าเกรนมูสลี่ตัวนี้ด้วยค่ะ ซึ่งมีจุดเด่นอยู่ที่มีส่วนผสมของธัญพืชชอบห้าชนิดได้แก่ข้าวโอ๊ต ข้าวทริทิเคลี่ ข้าวสเปล ข้าวบาเลและข้าวไรทำให้มีไฟเบอร์สูงแต่มีน้ำตาลและแคลอรี่ต่ำ เหมาะสำหรับคนที่กำลังต้องการควบคุมน้ำหนัก เติมสิ่งดีๆให้กับร่างกายได้ทุกเช้าด้วยซีเรียลสูตรนี้เลยค่ะ มีส่วนผสมจากธัญพืชอย่างข้าวโอ๊ตคลุกเคล้าน้ำผึ้ง ผสมผสานกับข้าวพองที่ทำมาจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ โดยผ่านกระบวนการอบแทนการทอดทำให้ไร้น้ำมัน เมื่อทานคู่กันจะได้รสชาติหวานมัน เข้ากันได้เป็นอย่างดีและมีกลิ่นหอมของธัญพืชกับน้ำผึ้งอ่อนๆ เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญทานง่ายมากสามารถนำมาทานได้เลยหรือชงทานกับนม โยเกิร์ตโรยหน้าสลัดก็ได้ค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นซีเรียลที่ถูกปากทุกเพศทุกวัย ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด